ขอบคุณค่ะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ ไอซ์
มาจากไอซ์แลนด์ค่ะ
โอ้ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ คุณแม่คะ ถ้าที่นู่นหนาวไหมคะ หนาวลบศูนย์ เดี๋ยวมีโอกาสจ้างงานหนูไปบ้างนะคะ หนูอยากโกอินเตอร์ <laughs> แม่จ๋า แม่เอาความหนาวใส่กระเป๋าไปที่เมืองกาญทีได้ไหมคะ ร้อนร้อน อ๋อย่าเห็นแล้วมั้ง ไม่เห็นไม่เห็น กำลังคุยอยู่ค่ะกำลังคุยอยู่ ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น เรียบร้อยแล้ว แต่ก็มีคนทักไปบอกเขานะคะ ทักไปส่วนตัวด้วย แล้วเขาก็จะเดินมาละทำหน้าตึงๆหน่อยต้นข้าว วันนี้จิกตังอีกแล้วใช่ไหม ได้ไปกี่บาทล่ะ เดี๋ยวนี้เวลาเลิกงานนะคะ ทุกคนก็จะถูกตรวจก่อนเข้าบ้านทุกครั้งโดยเครื่องตรวจย่านีนะคะล้วงทุกกระเป๋าทุกอันที่ล้วงได้ เพราะว่าแม่จ๋าเมื่อก่อนเวลาเลิกงาน กินข้าวต้มเต็มโต๊ะเลยค่ะหนูอะแบบหลังๆเนี่ย กินข้าวกล้อง แล้วก็ไม่มีช้อน ไอ้มุกนี้มันได้มาจากไหนคะเนี่ย กินข้าวไม่มีช้อน เล่นหลายเวทีแล้วค่ะ ซึ่งซึ่งก็ได้มาจากรถตู้นะคะ ซึ่งวันนั้นน่ะหนูหิวมาก แล้วคือมันมีข้าวกล่องอยู่ที่เราซื้อกันไว้ หนูหิวมาก แล้วมันไม่มีช้อนนะคะ หนูก็กินไม่ได้อะหนูก็เลยเล่นมุกประจำเลยนะคะ แต่ความจริงก็ไม่ได้ใช้มือจกหรอกนะคะ พ่อแม่อยากฟังเพลงอะไรกันบ้าง ต้นข้าวตู้เพลงเข้าแล้วค่ะ แก้วรอพี่ รู้ไหมคะ เมื่อคืนเห็นร้องอยู่ อ๋อใช่เมื่อวานหนู หนูไปเปิดหมวกมานะคะ สนุกมาก แต่ว่าหนูไม่ได้บอกใครเลยนะคะ เพราะว่าหนูอยากไปแบบเงียบๆ แล้วเมื่อวานก็คนน้อยด้วยค่ะ แล้วย่าก็บ่นว่า เอ้ย คนน้อย เหมือนคุ้นมากเลยค่ะ เหมือนเมื่อก่อน ก่อนออกจากบ้านก็โดนบ่นนะคะ ช้ามากเลย มันจะทุ่มหนึ่งแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็โดนบ่น เหมือนตอนเปิดหมวก